เนื้อเรื่องภาค คุณหนูบิดกิจแวมไพร์ยอดนักสืบ ตอนที่ สิบ เนื้อเรื่องเพิ่มพิเศษ เด็กๆที่สลบสลายค่อยๆลืมตา เขาจำเหตุการณ์แทบจะไม่ได้ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง คุณหนูบิดกิจ ให้ความสำคัญกับชีวิต ตรงหน้ามากกว่า และเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ตัวประกันรอดชีวิต บิดกิจลูบหัวหนูน้อยทั้งสองเป็นการปลอบประโลม เธอเอากล่องใบเล็กๆสีชมพูลายหัวใจ ตรงกลางมีสัญลักษณ์เครื่องหมายกาชาด เธอเปิดกล่อง ข้างในกล่องมีอมยิ้ม หลากสีหลายรูปแบบ เธอเลือกดูแล้วหยิบอมยิ้มรสทุเรียนก้านยาว กับรสมังคุดราชินี มาให้น้องทั้งสองลองอมเป็นการคลายเครียด ก่อนที่เธอจะเลือกอมยิ้มอันหนึ่งให้ตัวเองคาบไว้สำหรับแฟนคลับบิดกิจคงจะทราบว่าแวมไพร์สาวน้อยคนนี้ติดอมยิ้มมากเลย เรียกได้ว่าหากมีรูปบิดกิจที่ไหนไม่มีอมยิ้มละก็คือคุณหนูบิดกิจ ตัวปลอมเลยทีเดียว ขอให้อมจนฟันผุเขี้ยวแวมไพร์กุดไปเลยเจ้าบิดกิจ อมยิ้มที่บิดกิจอมคืออาหารเสริมเกล็ดเลือดเข้มข้น รสชาติเลือด กรุบโอบวก คำเตือนสำหรับแวมไพร์เท่านั้น ผลิตโดยบริษัทเดอะกิจเคมีภัณฑ์แล้วทางฝ่ายพ่อบ้านก็ปลุกคุณแม่ใบเลี้ยงเดี่ยวที่ตามหาลูก และส่งลูกน้อยทั้งสองคืนให้สู่อ้อมอกมารดาเธออีกครั้ง น้ำตาแห่งความปลื้มปิติไหลหลั่ง นางขอบคุณ สายสืบพิเศษของกรมตำรวจผู้นี้อย่างมาก นักแสดงตัวจริงของโรงละครเข้าสวมตำแหน่งแทนพ่อบ้านแห่งปราสาท รีมิดี้โดนถูกปล่อยให้บินต้อมซากหลังคาแตกแล้วซ่อมแซมโดยเทคโนโลยีเนรมิตหลังคาจึงจะเหมือนเก่าแต่สร้างใหม่ในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เมื่อจัดการงานส่วนนี้จบบิดกิจจะไปตามคนร้ายต่อ ซึ่งไม่น่าคาดจากสายตา เพราะคาเรนน้องสาวเธอดำเนินการอยู่แล้ว คาเรนเป็นสิ่งมีชีวิตรุ่นใหม่ ซึ่งยังคงเป็นแวมไพร์แบบบิดกิจ แต่คาเรนมีส่วนผสมของความเป็นคอมพิวเตอร์นาโนเทคอยู่ในตัวเธอมีสมองอัจฉริยะกว่าบิดกิจ อีกในหนึ่งคาเรนคือสิ่งมีชีวิตที่มีกลไกแบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์ภายในตัว อีกทั้งดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์เรโบคินีอานัก รุกขชาติแห่งแสงสว่าง ยังงอกบนร่างกายนางอีก หัวนางมีเส้นผมบางส่วนที่เป็นเมดูซ่า หรือเป็นงูอกออกมา ด้วยว่าสืบทอดมาจากมารดาเดียวกับคุณหนูบิดกิจนี่แหละ นางจึงได้รับฉายาว่าเมดูซ่าซันฟลาเวอร์นางสามารถใช้อำนาจของเมดูซ่าในตำนานเทพกลนำกรีกได้ กล่าวคือยามต่อสู้ห้ามหันมาสบตาไม่ว่าดวงตาใดๆ ไม่ว่าจะเป็นตาของน้องคาเรนเอง หรือตาเหล่าหัวงูที่เหมือนผมของน้องคาเรนหาไม่แล้ว คู่ต่อสู้จะกลายเป็นหิน หรืออยู่ในสภาวะอัมพาตทันที นางรับงานโปรเจกต์ใหญ่อย่างเช่นต่อกรกับสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ พวกตั้งแต่ตัวเท่าแรดแอฟริกาจนถึงสัตว์ขนาดก็อดซิลล่าในหนังญี่ปุ่น พวกนี้มักเผลอสบตราน้องคาเรนตลอด ก็ต้องสาปในบัดดลมิทันต้องออกแรง ในตำนานและจินตนาการคนรุ่นหลังนึกว่าเมดูซ่าจะดูน่ารังเกียจ แต่สำหรับบิดกิจนะบิดกิจว่าน้องน่ารักกว่าบิดกิจอีก อะไรที่มาจากเทพีไอริสแม่ของบิดกิจนะ มันก็สีรุ้งหมดแหละ หัวงูน้องคาเรนยังสีรุ้งเลย จบตอนคุณหนูบิดกิจแวมไพร์ยอดนักสืบใบตอง รบกวนผู้ติดตามที่สนใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Nightingale X Club ด้วยนะคะ และทางทีมงานขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังเป็นอย่างมากค่ะ